อื้อหือ เนี่ยน้ำแม่ผมซื้อมาให้เนี่ยโคตรอร่อยเลย
น้ำอะไรวะ
น้ำอะไรรู้น้ำรู้อะไรรู้ป่ะ
น้ำรู้ไรปะ
น้ำอะไร
น้ำผลแหม่มปั้นแม่มึงอะ
น้ำที่อะไรวะเนี่ย
โทษทีพี่เอาก็ผมคนโคราชเนาะผมอยู่อันนี้พี่หัว ผมจะเล่นอะไรวะแป๊บนึงพี่
หัวควย
เฮ้ยอะไรในทวิตเตอร์ ชีวิตมันดีใจ
ชีวิตมันเศร้า มัน
ฮะ
มัน
เอ้ย
เศร้า
เศร้า
เอาโทษทีครับพอดีตกภาษาอังกฤษโทษทีครับ
อ่านอะไรวะ
ไม่อันนี้ภาษาไทย
ภาษาไทยหรือเปล่า
เออโทษทีครับ เอาแต่ผมเรียนภาษาไทยเกรดสามนะ
ไม่ไหวว่ะไอ้สัส
สรุปพูดเรื่องอะไรกันเนี่ยผมฉลาด
เกี่ยวเหี้ยกับผมใช่ละ กูถามเลยเกี่ยวเหี้ยอะไรกัน
ผมรักแม่ผมอะ
อะไรอ่ะ
กูรู้มึงรักแม่มึงมึงจะพูดให้
เหี้ยอะไร
ล็อกไม่วะ
กูรู้ว่ามึงรักแม่มึงอ่ะ
เคส เอ้ยฟังเขาประกาศจากกรมตำรวจอะเอ้ย
โอเค ตำรวจ
โทษทีครับ
มึงเป็นไงดูเมียกูเอ้า
เออ เออไปแล้วเฮียลุกขึ้นสัส
ไปแล้วเอ้ยน้องชาย
ไปแล้วหลายคืน
เอาแล้วมึงดันกูทำไมนะเฮ้ย
ผมทดสอบใส่พี่ เอาแล้วกูมุดน้ำทำไมเนี่ย
ตอนแรกมีแรงพูดกับมันนะตอนนี้เริ่มไม่มีแรงพูดแล้ว
ถ้าเขาใจร้ายช่วยใช้โมชา
ฮะ
ภาษาจีนเวอร์เวอร์ภาษาจีน
อ๋อภาษาจีนไม่ใช่ภาษาจีนใช่ปะ แต่เขาไม่ได้พูดนะ
เออพูดอะไรกันเนี่ย
เออทุเรศว่ะใครเขา
ผมเฮ้ย
เออ
พูดเรื่อง
นั่นไง
ใช่ใช่
อะไรกัน
พี่โกเด้นอะ เฮ้ยพี่โกเด้นมีสาวแล้วว่ะ
โคเด่นเนี่ยวะ
เอ้า ก็พี่
ไอคอนเหรอ
อืมพี่คอนเหรอ
อ๋อ อ๋อชื่อคอนเหรอตัวเจียบ
เออ
ไอสัตว์เด็กเล็กเหมือน
เรียกผิดมาตลอด
แล้วมึงไปเรียกมันว่าโกลเด้นได้ไงวะ
หมาในเหี้ย
อายสาวเขาพี่โอ้โห
แถวนี้มีสาวที่ไหนไม่มี
เดี๋ยวนี้มีสาวด้วยเหรอ
สาวไหนวะ
ไม่มี
เออมีแต่กระเทยทั้งนั้นน่ะ
อืม
เออ
โอ้โหโทษทีพี่
หำยาวเป็นศอก
โทษทีพี่ผม
เออ หำยาวกว่าพ่อ
ลักกุซิ่งเด็
เออขอให้เฮิน
ลักกุซิ่ง รถอย่างแรงจูราสสิกเวิลด์
ไปแล้ว
ว่าไงพี่ อยู่กำลังไปที่เรียนม่วงพี่
สภาพ เออ อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ในร่อง อยู่ในร่อง
ลักกุซิ่งไง ลักกุซิ่ง
ลักกุซิ่งเด็ ลักกุซิ่ง